สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถนะคะ ชุดแต่งใหม่ๆ จากทางฟอร์ดนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ ในรุ่นของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ วันนี้ค่ะมาพร้อมกับชุดแต่ง Adventure นะคะ เป็นชุดแต่งของ ARB นะคะ กับมูลค่านะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะคะ เกือบ หกหมื่น เลยค่ะ แต่วันนี้คุณลูกค้านะคะสามารถรับชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นชุดแต่งแบบใหม่นะคะ ดูออฟโรดดูลุยดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าเจ้าชุดแต่งที่คุณลูกค้านะคะ จะเสียเพิ่มอีก สองหมื่น บาทเนี่ย มันคุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรมาบ้างนะคะ มารับชมกันเลยค่ะนี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ในรุ่นของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ที่ได้ในส่วนของชุดแต่ง Adventure นะคะ หรือว่าชุดแต่งของ ARB นะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ มูลค่ามากถึง หกหมื่น บาทเลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดตั้งทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษจากทาง Ford เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สองหมื่น บาทที่คุณลูกค้าที่ต้องชำระเพิ่มนะคะ มันคุ้มค่ามากแค่ไหน แล้วก็มีกี่รายการกันบ้างนะคะ มารับชมกันเลยนะคะ ซึ่งชุดแต่งนี้นะคะ เขานำมาติดในรุ่นของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ติดตั้งเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ คาดมาแบบนี้หล่อๆเลยค่ะ เป็นสีดำเงานะคะเดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆแล้วก็ชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความหล่อเท่นะคะ แล้วก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้กับตัวด้านหน้าตัวรถนะคะ ต่อกันที่นี่เลยค่ะ ตรงไฟหน้านะคะของ Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ เขามีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดครอบไฟด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ทำให้ตัวไฟด้านหน้านะคะ เขาหล่อคมเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ติดออกมาได้อย่างเนียนมากๆนะคะ เหมือนอ่าติดมาจากโรงงานเลยนะคะนี่ นะคะทำให้ไฟด้านหน้าก็ดูเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ต่อกันที่ด้านล่างของ ชายกันชนนะคะทำเป็นสีดำเงาเพิ่มขึ้นมานะคะทำให้ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ และในรุ่นของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ไฟเขาจะให้มาพร้อมกับไฟหน้า C-Cam รูปแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford เลย แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพิ่มเติมคือในส่วนของตัวแพ็กเกจนะคะ ก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ และด้านหลัง หน้าสี่หลังสี่นะคะ ในช่วยในเรื่องของอาการตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ เซ็นเซอร์เตือนการชนต่างๆค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ จากโรงงานก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะคำว่า Everest นะคะ เป็นตัวอะคริลิกแบบนี้เลยนะคะ สีดำค่ะ ทำให้ด้านหน้านะคะ โดดเด่นแล้วก็มีสไตล์มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อกันที่คิ้วซุ้มล้อนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมมากับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ไปถึงประตู ไปถึงด้านหลังล้อเลยนะคะ คิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ที่เป็นจุดแต่งนะคะ ที่ สองหมื่น บาทที่คุณลูกค้าจะต้องเสียเพิ่ม ได้คิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ รับกับล้อแม็กนะคะ ได้อย่างหล่อลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูมุมกว้างดูนะคะ ว่าตัวคิ้วซุ้มล้อรับกับล้อแม็กออกมาแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อกันที่รายการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รายการที่ห้านะคะ ในส่วนของนี่เลยสติกเกอร์นะคะ เก๋ๆค่ะ สติกเกอร์ค่าสีดำแบบนี้นะคะ ติดนิดเดียวก็ทำให้ตัวรถนะคะ ดูหล่อมากๆแล้วค่ะนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสมชื่อเลยนะคะ นี่ค่ะ มุมกว้างๆเป็นไงคะ ดูหล่อดูพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ และในส่วนของด้านบนนะคะ ก็ติดเพิ่มในส่วนของ แร็คหลังคานะคะ ของรุ่น เอ อาร์ บี นะคะ Backpack นะคะ ให้ความแข็งแรงแล้วก็คงทนรับน้ำหนักได้สูงสุดเลยนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ชุดครอบไฟท้ายแล้วก็ติดตั้งมาให้นะคะทำให้ตัวไฟท้ายของเขานะคะ โดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น ดูหล่อดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้ดูมุมกว้างๆนะคะ ตัวไฟท้ายก็จะทำให้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูคมตัดขอบได้อย่างหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านท้ายนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง สี่ จุดค่ะ เตือนกันชนเวลาถอยจอดนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ ในรุ่นของ Ford ถัดมากล้องมองรอบคันนะคะ มีทั้งกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะ จะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ อยู่ใต้ Everest แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวหนังสืออักขระคำว่าสปอร์ตสีดำนะคะ สำหรับด้านท้ายของ Ford Everest Sport นะคะ ก็ ดูหล่อดูคมเข้มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรา มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านท้าย เลยนะคะ เบาะที่นั่งแถวสามนะคะ หาไม่เจอ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนด้วยนะคะ ไฟท้ายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ นี่ นะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะสำหรับแถวสามนะคะ ก็จะเป็นแบบ ปรับพับมือนะคะ มีไฟส่องสว่างด้านท้ายให้ด้วยนะคะ เวลาพับนะคะสำหรับแถวสามจะแบ่งครึ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ พับแล้วก็จะนอนราบไปกับตัวรถเลยนะคะ เวลาดึงใช้งานไม่ยากค่ะ อันนี้จะเป็นเชือกนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆนะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ มาต่อกันที่ ภายในแถวที่นั่งตอนสองกันค่ะ ตัวนี้รุ่นสปอร์ตนะคะ จะสังเกตว่าชุดแต่งเดิมๆมาจากโรงงานเขาจะเป็นสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูกระจก มือจับนะคะ จะเป็นสีดำ ภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ค่ะ แถวสองนะคะ ก็แบ่งครึ่งนะคะ เป็น สี่สิบ กับ หกสิบ นะคะ เวลาพับลงขึ้นลงได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วย ซึ่งที่พักแขนก็จะ มีที่วางแก้ว นี่ค่ะ นี่เวลาใช้งานนะคะ เก็บ ใช้งานได้อย่างเนียน แล้วก็ทำให้ ดูพรีเมียมมากๆนะคะ มีแอร์หลัง ปรับอุณหภูมิได้นะคะ มีสายชาร์จ Type C ยู เอส บี มาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับตรงหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีเทาค่ะ ทำให้ตัวรถไม่ดูมืดจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ถึง ทั่วถึงทั่วทุกคนในรถห้องโดยสารเลยนะคะ ต่อกันที่ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ สิ่งชุดแต่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ scuff plate สีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะคะคำว่า Everest เฉพาะรุ่นเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ Adaptive Cruise Control ที่เพิ่มขึ้นมาจากแพ็กเกจเสริมนะคะ Lane Keeping แอล ไอ เอ็ม นะคะ ระบบต่างๆ ควบคุมใช้งานได้จากฝั่งพวงมาลัยด้านซ้าย โดยที่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน ในส่วนของปุ่มด้านขวาพวงมาลัยจะเป็นปุ่มในส่วนของควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเอง พวงมาลัยไฟฟ้าใช้งานง่ายนะคะ แล้วเวลาเลี้ยวคือคมกริบนะคะ ล้อไปตามมือที่เราเลี้ยวเลย ที่เราบังคับเลย พวงมาลัยปรับได้ถึงสี่ทิศทางนะคะ เป็นระบบ Smart Keyless Push Start นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วสำหรับด้านข้างคนขับนะคะ อ่าด้านหน้าคนขับค่ะ แล้วก็ที่วางแก้ว ก็จะมีอยู่ตรงคอนโซลในส่วนของด้านนั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วในรุ่นของ Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้เลย รวมไปถึงการแสดงผลของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้นะคะ ทัชสกรีนได้ค่ะ การตกแต่งดีไซน์คอนโซลเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นลายไม้ แบบนี้ค่ะ ลายไม้สีดำนะคะ มีไฟ ambient light สีฟ้านะคะ เพิ่มความสว่าง เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ เป็นเบาะหนังสีดำปักคำว่าสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะสำหรับที่นั่งคนขับและคนนั่งข้างปรับแบบไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางนะคะ มีในส่วนของนี่ค่ะ ตรงนี้ช่วยกระชับในส่วนของเอวหรือว่าบริเวณบริเวณแผ่นหลังนะคะ เวลาเราขับรถไปนานๆ ตรงนี้จะช่วยกระชับเอวของคุณลูกค้านะคะทำให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ปวดเอวไม่เมื่อยเอวนะคะ มี Wireless Charger ค่ะ ใส่ชาร์จ Type C และ ยู เอส บี มาให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ด้านใน เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ทำงานควบคู่กับ Single Turbo นั่นเองนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำงานควบคู่กับ Auto Brake Hold นั่นเองนะคะ นี่เป็นไงคะ ภายในดูกว้างขวางแล้วก็ดูโปร่งนั่งสบายมากๆนะคะ ในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ ในรุ่น Everest Sport จะเป็นแบบปรับปรับแสงอัตโนมัตินะคะเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีที่ใส่แว่นอยู่ข้างบนตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ มาต่อกันที่ประตูด้านข้างคนขับกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลดล็อกนะคะ เวลาปลดถังน้ำมันเนี่ยไม่ต้องก้มหาให้ยากเลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ ก็ทำการ ให้เด็กปั๊มเนี่ย กดตรงถังน้ำมันได้เลยนะคะ สะดวกมากไม่ต้องก้มหาให้เมื่อย ดีไซน์การเปิดประตูจะเป็นแบบบีบเข้าหาตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบแบบ การเปิดปิดหน้าต่างแบบอัตโนมัตินะคะ ระบบเป็นล็อกแบบ central lock ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของควบคุมกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ แบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับในรุ่น Ford Everest ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะคะ หูกระจกจะเป็นสีดำมีขนาดใหญ่ มีกล้องมอง รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แบบมุมมององศา Bird Eye View ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ ในส่วนของด้านล่างหูกระจกค่ะ ก็จะมีไฟเพิ่มความสว่างเวลาเราเปิดลงรถจากตอนกลางคืนเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นไฟส่องสว่าง เวลาลงมาตอนกลางคืนลงรถตอนกลางคืนก็มองเห็นพื้นนะคะ ไม่สะดุดหกล้มแน่นอนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับในชุดแต่ง สองหมื่น บาทที่คุณลูกค้าจะต้องเสียไป คุ้มค่าไหมคะ มีทั้งหมด เจ็ด รายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง กระจังหน้านะคะ สอง ชุดครอบไฟหน้า สาม กันชนด้านล่าง สี่ ในส่วนของสติกเกอร์ตรงประตูนะคะ ห้า คิ้วซุ้มล้อค่ะ หก ชุดครอบไฟด้านท้ายนะคะ แล้วก็ เจ็ด ค่ะ จะเป็น ตัวแหลกหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็มีสครับเพจ เจ็ด รายการ นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ จากปกตินะคะ ชุดแต่งทั้ง เจ็ด รายการนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเลย อันนี้ซื้อได้ในราคาพิเศษ สองหมื่น บาทเท่านั้น โปรพิเศษแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อน้องหมวยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ โค้ดเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะในรุ่นของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ รุ่นนี้ก็มี ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ Ford รุ่นไหนๆสามารถโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ